สำบายดีทุกคนน้ำท่วมมาเด้อเบิ่งแหน่ผู้อพยพอพยพเครื่องขึ้นเฮือนเบิดผู้ น้ำท่วมน้ำท่วมทุกคนน้ำท่วม งัวควายบ่มีบ่อนอยู่เลยผู้ เบิ่งแหน่งัวควายก็ได้ได้อยู่แต่ บ่อนนี้ ผู้น้ำท่วมเฮือนหลังนั้นอยู่บ่ได้เลย ปาโธ่ เป็นจั่งใดควายได้กินเฟืองแห้ง เออผู้คนลุยน้ำข้ามมาแล้วเด้อทุกคนเด้อ มานั่งเฮือนี่ ย้านก็ย้านปิงได้ก็สิลุยก็ไปลุยน้ำเบ้อเฮือผู้เท่นี่เนาะ อืม ลอยไวๆแล อ่าแต่ปีนี้ยังสิขึ้นอีกเด้อทุกคนเด้อน้ำของมันขึ้นเด้จ้ะ น้ำคลองขึ้นเด้อทุกคนเด้อปีนี้ยังสิขึ้นหลายอยู่น้ำนี่ ปิงบ่ให้เว้าแล้วมันสิแล่นหนี มันสิแล่นขึ้น มาตามน้ำเนี่ยปิง เฮือนหลังนี้แฮ่งเต็กไหลขึ้นลุดๆน้ำมาทุกคนเบิ่งแหน่ผู้ความไหล แนมบ่เห็นดอก นั่นๆๆเบิ่งใบไม้เบิ่งเบิ่งใบไม้ใบตอกทุกคนเลยมันจะ เห็นบ่ฮะ มันไหลขึ้น ทางพี่ก็ย่างข้ามมา บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ไวไว ไวไวไว มาไวไวไว โอ้ย ปลาเพียงต่ำเอิกผู้น้ำมันน่ะ ลอยเอาเลย บ่ ระวังปีงเข้าเด้อ ระวังปีง ปลาตัวปีนี้ท่วมหลายอีหลี ปลาน่ะปลามันลอยออกจากตาละฮัน <laughs> <laughs> คักขนาดทุกคนเอ้ย ผู้น้ำท่วมเฮือนท่วมซ่านท่วมเบิด โอ้ย ปีนี้มาแฮงอีหลีน้ำ ขี่บ่ได้เลยแหละรถนี่ เที่ยวบ่ได้ ได้ย่างไปนั่นแหละ ทรมานขนาดเนาะ คนอยู่บ้าน อยู่ใกล้แคมของนี่เนาะ ปลาลอยออกเบิดแล้วนาง <laughs> ย่างก็เข้าแคม <laughs> เขาเจ้าขึ้นมาขายปลาทุกคนเลย เจ้าขึ้นมาขายปลาเด้อ ทรมานแท้ๆกว่าสิได้ขายปลาแต่ละโตแต่ละโลนี่เนาะ แม่ค้าพ่อค้าก็อย่าต่ออย่าหลุดเด้อ ขึ้นมายาก บักน้อยๆนั่นยัดท่วมเนาะ แบกกันลงจากคอกบ่ได้ เอาเข้าไป
แม่ลงบ่ได้
ก็บ่เอาเหือมา ก็บ่พายเดี๋ยวพายเหือ บ่พายเดี๋ยวพายเหือ
ไปบอกแม่ผัวตัวตัดขัวฮะ กันสิพายเดี๋ยวมันเมื่อยคือห่างกันก็มี
เออ มันก็
ผัวตัวตัดขัวไป
เออ มันคือมันกั้นขัวไว้เนาะ เฮาก็ผ่านบ่ได้เลยเนาะ เออ ไปเอาไปลากแขนมันมาเบิ่ง แหกตาเบิ่งแน่นี่มึงว่าสิ
โซนจะตัดแน่ขัวนี่
ป้าป่าพี่มันหลายแต่ยายนางไทย ปลาพี่เลอนะ ปลาขาว เบิ่งป่าทุกคนปลาโอ้ โอ้
น้ำออกก่อน
ปลา <laughs> น้ำครึ่งนึง นางนี่เด้สปาเพียงนางนี่ เด้ ปลา ต้มเค็ม โอเค ปลาไหลเนี่ยนี่กับ แม่ค้ามาท่าละ นี่เพียงอันนี้เฮ็ดบดเฮ็ดอันนี้มักสลี
มักสลีหอย
เออ
ไป
ไปแบบนี้ น้ำท่วมบ่แม่นปิงบ่บ่เบิ่งบ่ปิงเปิงฮะ บ่มีบ่ เอาบ่ได้แล้วเฮามัวแต่ลุย ยานแต่แท้ได้ค่อยปิง โอ้ท่วมเบิ่นไงลำไผน่ะ เฮือนน้อยในเฮ็ดแต่เข้าในเฮือนละ มามาเบิ่งกับเจ้าขายปลาบัดนี้บ่ได้แบ้ก็ได้บ่มีบ่อนอยู่บ่มีบ่อนกินเนี่ยอยู่ในรถไถนี่แหละแบ้เอ้ย น้ำของมันยังไหลขึ้นลุดๆเนาะ นี่ป่านี่ทุกคนไม่แม่นตัวน้อยๆเด้อนี่ ปลานิลปลาในปลาในเด้ น้ำของเด้ป่าน้ำของนะ
หาเขาอีจันพะละโหด
โอ้แม่ค้ามาลัดเอาเลย
ขนาดปลาปากเนาะ เออเออป่าป่าอีตู้นั่นนั่นบ่ขายได้เสียไปให้ตู้แย่ตู้แย่เราสั่ง
แกะถุงอยู่ดีนี่
ก็แกะออกแล้วว่าตู่
ก็บ่ถูกมันเด้โลสามสิบ
จะซื้อโลเท่าไหร่
อันนี้
ไปอีตุ
ซื้อโลห้าสิบ สามสิบ กูก็พายขึ้นมาแต่น้ำของ จะเบิ่งแน่แต่ค่อยหนีเปียกนี่
สองจับสองขีดหนึ่งสองขีดหนึ่ง
โลสองขีดสองโลสองขีด
อันนั้นเราซื้อต่อแล้วนะ เราซื้อแล้วไม่ค่าซื้อแล้วนะ พี่ตัวนี้พี่ไม่ค่ายัง
นี่ตัวนี้แม่ค้ายังพอไล่เอานี่แม่ค้าเอาตัวนั้นก่อน
หมู่เสี่ยวโลเท่าไหร่อะเรา เว้าดีๆนะ
ถ้าไปขายเลยนะ
เช่นว่าเช่นว่าบัวเอาสามสิบแล้วเฮา สิไปเอง ขายเอง
โอ้โหในนี้ก็กระเมื่อจะดุดละ
เออฮะฮะมันไม่มีตัวน้อย
ปลาเอิโลเท่าไหร่มันอันนั้นอยู่
มันมีแต่ตัวงามใหญ่ๆบ่ได้แล้วก็ยัง
บ่ได้ นี่นี่นี่ตัวว่ามันค้า
เอาแม่ไอ้
เออนี่โลเท่าไหร่
ห้าสิบแล้ววะ
ไปมึงเอาลงมา พาปลาปลาอีกแก้วนี่
ให้เท่าไหร่ฉันเผอิญ
ปลาเอิญ
ฮะ
หกสิบหาสองโลค่ะ
อยู่ขายเบิดหลายให้กันมาต้มเค็มกินแน่เห็นว่ากันก็ได้
มันได้มีปลากลางคืนตีพ่อบอก
บ่มีแต่ปลา
พอแล้ว
อันนี้นี่
เออเราเอาแต่ตัวนี้บ่
อาเตี้ยย่อเบิ่งดูปลาอีนี่นี่
สองสามสี่ห้า
ตัวให้ได้ตัวจังว่าคัดเอาใจตัวเตี้ยๆจัง
ห้าโล
ไผสีเนี่ยจะกะเว้าป้ากันป้าความมางามก็ได้
เอากระต้าน้ำให้
หาเบิ่งแน่หาหาหา
ว่ามันได้ขายกูก็บอกว่า
เลยกูอ้างล่างอยู่
สี่หกจักโล
ห้าโลป่ายห้าโล
เอาเจ็ดทั้งกระตาบ่
เออตั้งกระต้าแบบนี้
ปลากระตาอาเตี้ย
กระต้าปะเตี้ย
เดี๋ยวออกแล้วเดี๋ยวออกขึ้นให้เราเลยเดี๋ยวอ่อน
โอ้ขีดสองขีดหนึ่งนะกระต้า เอาเมื่อให้แม่เอาเมื่อให้แม่ตู้ต้มเมื่อให้แม่ตู้แกง
ป่าเมื่อเช้านี่เราไปยามเมื่อวานนี่ตัวแรงค่ะ
เดี๋ยวโลนึง ห้าโลเจ็ดสี่โลเจ็ด
กระตาเด้
กระต้าสองขีดบ่หรือขีดหนึ่งสองขีดนี่แหละ
เอาเลย